สวัสดีครับ ผมเด็กชายพิชรธรรมพุ่มทองม หนึ่งทับสี่เลขที่ ยี่สิบเอ็ด ครับ วันนี้ก็จะมาอ่านทำนองเสลาะนิราศภูเขาทองบทที่หนึ่งครับ มาถึงบางธรณีทวีโศก ยามวิโยกอยากใจ ให้สะอื้น โอสุธานาแน่นเป็นแผ่นพื้น ถึงสี่หมื่นสองแสนทั้งแดนไตร เมื่อเคราะห์ร้ายกายเรา ก็เท่านี้ ไม่มีที่พระสุธา จะอาศัย ล้วนน้ำเหน็บ เจ็บแสบคับแคบใจ เหมือนนกไร้รังเร่ อยู่เอกา สวัสดีครับ